สภาพน้ำท่วมขังในพื้นที่เคหะชุมชนทุ่งสองห้องเขตหลักสี่ซึ่งส่งผลทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพย้ายมาอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ทางกรุงเทพมหานครจัดเตรียมเอาไว้นั่นก็คือที่บริเวณโรงเรียนเคหะทุ่งสองห้องวิทยาหนึ่งและสองนะคะซึ่งแต่ละจุดนั้นก็สามารถรับประชาชนได้แค่เพียงจุดละห้าร้อยคนเท่านั้นค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะรับเพิ่มเติมได้แล้ว ด้านนายพีรยุทธ์ประทีปะพลินนะคะประธานเครือข่ายเคหะชุมชนทองทุ่งสองห้องค่ะก็กล่าวว่าเคหะชุมชนทุ่งสองห้องนั้นมีพื้นที่ที่ติดกับคลองทั้งสามด้านนั่นก็คือทิศเหนือติดกับคลองรังสิตทิศตะวันออกติดกับคลองเปรมประชากรและทิศตะวันตกติดกับคลองประปาซึ่งตรงบริเวณนี้น้ำได้ไหลเข้ามาส่งผลทำให้น้ำท่วมในพื้นที่บางจุดสูงถึงระดับเจ็ดสิบเซนติเมตรทีเดียวนะคะทำให้ในขณะนี้ค่ะการสัญจรไปมาต้องใช้เรือรวมไปถึงรถของทหารจากกองทัพบกเท่านั้นค่ะ ส่วนประชาชนในพื้นที่ก็ได้มีการร้องเรียนมานะคะว่าถุงยางชีพหรือว่าของช่วยเหลือนั้นไม่ทั่วถึงแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเปิดเผยข้อมูลสถานการณ์น้ำอย่างตรงไปตรงมา
ตอนนี้ไม่มีเข้ามาแจกเลยค่ะ มีแค่ของวันนั้นของ ใช่ อย่างนี้เราก็เดือดร้อนสิคะ เพราะว่า เราก็ ตอนนี้จากที่เคยอยู่บ้านเราต้องไปเช่าตึกสูงอยู่อ่ะ แล้วเงินทองเราก็ไม่มีอ่ะ ก็บอกว่าใช่เฉพาะที่อยู่ที่อยู่เนี่ย ที่อยู่บ้านอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ อย่างเงี้ย
ทุกคนในนี้เขาก็อยากจะรู้ว่าปริมาตรมันเท่าไหร่เท่าไหร่ มาถึงถ้าสมมติเต็มที่มันจะเท่าไหร่เมตรหนึ่ง หรือสองเมตรเลยหรือว่ายังไงแค่นั้นเอง ไม่ก็ เขาจะได้รู้ระดับน้ำจริงๆว่า สูงสุดเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะจะเหมือนอยุธยาไหมท่วมหมดเลยหรือเปล่าอะไร ใช่ใช่
ศูนย์พักพิงช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเขตหลักสี่มีทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งนะคะ สามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คน แต่ก็ยังคงต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งค่ะว่าจะต้องเคลื่อนย้ายหรือไม่ เนื่องจากว่าการอยู่รวมกันอย่างแออัดนั้นอาจจะส่งผลให้เกิดโรคระบาดขึ้นได้นะคะ สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครในตอนนี้ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าหากฝนตกลงมาอีกทำให้การระบายน้ำจะต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่าโดยมีสามจุดที่ต้องเฝ้าระวังและก็ป้องกันเป็นพิเศษนั่นก็คือที่ถนนพหลโยธินตัดคลองรังสิตซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ปทุมธานีขณะนี้ได้มีการเข้าไปเสริมแนวคันกั้นน้ำแล้วแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะเนื่องจากว่ามีประชาชนต่อต้านการทำงานของกทมส่งผลทำให้น้ำท่วมถึงบริเวณหน้าอนุสรณ์สถานส่วนจุดที่สองค่ะก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงกว่าปกติและจุดที่สามก็คือระดับน้ำในคลองเปรมประชากรซึ่งจะมีผลต่อการป้องกันพื้นที่กรุงเทพชั้นในค่ะ นอกจากนี้นะคะเรื่องของแผนการอพยพนั้นได้เตรียมแผนสองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยชาวบ้านที่ยังอยู่ในพื้นที่นั้นก็ขอให้ย้ายไปที่ศูนย์อพยพแต่ถ้าไม่สามารถย้ายได้ก็ขอให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ